โอ้แกเพลงยังหน่อยเนาะ
เบิ่งนมเขานี่นะ
โอ้อันนี้ก็บ่ได้เอาได้นี่ถือแต่เข้าตัวนี่
อืมอกหักเบิดปี
อกหักเบิดปีเลย
เสือดมือนึงจะมันยังเถื่อ
โอ้ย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 ตีตดโอ้ยสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นหยังวะกับข้าพเจ้า MR THAEN แม่นหยังวะมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งกิจกรรมยามว่างของพวกเราเนาะหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะอ่าเป็นการแบบกินอยู่แนวใดเนาะหลังจากที่อ่าบ่ได้เอาลงดนเนาะเกี่ยวกับชีวิตพวกเราก็มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้พวกเรามีซ้อมเพลงเนาะแต่ว่าบ่แม่นอ่าแต่ว่าบ่แม่นเพลงเจ้าของดอกเป็นเพลงของน้องชายซีแหล่เนาะอ่ามือคีย์บอร์ดประจำฮ้านเฮานี่แหละแต่ว่ามื้อนี้สิมาพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะการซ้อมแล้วก็การเตรียมพร้อมเพลงว่าแต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังตื่นเนาะตาก็สีตูบๆจักหน่อยเพราะว่าพวกเราอ่านอนดึกหั้นนะแล้วก็ตื่นตื่นสวยหน่อย <laughs> อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นอะไรไปโอเคนี่ทางน้องชายสีแหล่เพิ่นกำลังคุ้นเขียวเด้ช่วงนี้เด้
อ๋อบัดนี้
โอ้เป็นจั่งใดมื้อนี้คาดว่าสิได้จักเพลงมื้อนี้
เก็บมือบ่ได้
เก็บหนูบ่ได้ว่าเพลงมันว่า
<laughs> โอ้ย
ได้ทุกเพลงเอาไปลีนั้นลืมเบิดละ
เออเขาเขาบ่ได้ให้เบิ่งตอนซ้อม
ให้มึงตอนเรียน
เออเขาให้เบิ่งตอนเล่นโลด เออห้องก็สิรกๆจักหน่อยเนาะเพราะว่ากำลังตื่นอะนะอ่ะมาสัมภาษณ์ทั้ง
ขนาด ขนาดตื่นแล้วยังหกคือเก่า
<laughs> มาสัมภาษณ์ทั้งมือกลองบ้านข่อยเบิ่งเป็นจั่งใดเนาะอ่าเน็ตไอดอลคนใหม่นี่เนาะตอนนี้กำลังมาแฮงใน TikTok เนาะเขาไปเบิ่งคลิปเพิ่นได้เนาะคลิปเพิ่นจะมีหลายคลิปด้วยกันบ่ว่าจะเป็นคลิปอ่าไปลักลูกเขาจังซี่ <laughs> นะแล้วเขาก็มาเบิ่งทางมือกีตาร์กำลังคุณเขียวคือกันเด้โอ้อันนี้สุดยอดเลย
ว่า
อันนี้ <coughs> แกะเพลงตั้งแต่เมื่อคืนนี่พุ่นยังบ่แล้วอยู่
เพลงเดียววันใด
มันคือไม่เล่นด้วยกันลง
ยังหาขออยู่เพลงเดียว
โอ้ยตายตายตายตอนนี้ก็มือเบสเฮากำลังมาฮอดจอดถึงว่าซั่นเนาะ
ปิดคลิปอีกแล้วนะ
นี่ก็บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ
เอวเอว
อย่าอย่าไปตัวลูกเขาเลย
ไม่ได้ตัวนะเขาลงด่วนๆเบ้ย
ນີ້ແຫຼະເນາະ ໝ່ອງລວມໂຕຂອງພວກເຮົາກະຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ ກະຊິຫົກໆເຮືອໆຈັກໜ່ອຍເນາະ ຫ້ອງຄົນໂສດເນາະ
มันขึ้นนี้มันเตี้ยจะได้เตี้ยเลยเนาะ เราเล่นลิโล เล่นลิโลโอ้โห
เล่เล่ดีดู เล่เล่ดีดู
ສຳລັບ เอฟ ซี ຄົນໃດຢາກມາຫຼິ້ນນຳກະມາຫຼິ້ນນຳໄດ້ເນາະ ຢູ່ນີ້ລະ ຢູ່ເຈມເກົ້າເກົ້ານີ້ແຫຼະ ຫ້ອງເບີໜຶ່ງເນາະ ຫ້ອງເບີເກົ່າ
แค่นี้เนาะ
ໃຜຢາກອ່າບໍລິຈາກເສື່ອເນາະ ກະບໍລິຈາກມາໄດ້ເນາະ
กูอยู่นะ
ເລກບັນຊີຂອງທາງມືກີຕາເພິ່ນເນາະ
อ้าวขึ้นเอฟซีมันมากขึ้น
ຫຼືວ່າທາງອ່າ ທາງເຟສອ່າເອີມືຄີບອດກໍໄດ້ເນາະ ໃຜຢາກອຸປະຖຳເຄື່ອງຊຸດຊຸດນອນເນາະ ອ່າບ່ອນນອນຂອງເຮົາເນາະ ມັນກໍຢາກຢາກຍັບເຍີນຈັກໜ່ອຍເນາະ ເອີເມື່ອນີ້ກໍຕັ້ງວ່າອັດຕະປືກຳລັງມາຮອດ
สบายดีสบายดี
ເອ อ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
ຈະໄດ້ເມື່ອຄືນນີ້ໄດ້ຂ່າວວ່າຕົວລູກເຂົາບໍ່
เดี๋ยวตัวอยู่จะมีคนในตัวอันนั้น
ບຸ ຍ
ลูก จะได้ผมฮักบ่ ไปตามเรื่องสองน้อยตะปื้อชาแนล
ອີກແລ້ວ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อผ่านคลิปใหม่ของสองน้อยตะปื้อและมีคลิปใหม่ๆอ่าทุกวันอ่าที่ว่าที่วันที่ว่าอยากถ่าย
ໂອ ້ຍ ໂອ້ຍ ເດືອນໜຶ່ງຖ່າຍເທື່ອໜຶ່ງ <laughs> ຝາກຕະຫຼອດ ບໍ່ມີວ່າຊິບໍ່ຝາກ ແຕ່ມາເຂົ້າໃນຊ່ອງນີ້ນະ
โอ้ยสองหลังเลยฮะ
ອ່ະ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນຢູ່ເທິງເວທີພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ພວກເຂົາກຳລັງຕື່ນ <laughs> ໄປ ອືມຕອນນີ້ຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ ສະພາບບໍລິເວນອາຫານ ເອະ ທຳອະໄລກັນເນຍ ນີ້ ຕອນນີ້ທີມງານກຳລັງກິນເຂົ້າກັນຢູ່ເອີເບບີ້ຍິ້ມຫວານ
คนนี้คนตามพันเลย
ໂອ້
แตงใหม่
ກຳລັງ
แดงไหมไปเสร็จ
ค่ะ
ອ່າ
เอาสยอง
ກຳລັງກິນເຂົ້າໃນ ຮອບ
เขาลูกไปใส่บาตรใส่อิหยังจนมา
ໃນຮອບປີແລ້ວນີ້ ປົກກະຕິບໍ່ເຄີຍເຫັນເພິ່ນລຸກກິນເຂົ້າຈັກເທື່ອເນາະ ສະໄໝມີແຕ່ນອນ
เอาที่หัวฉัน
ต้องมาคอยกินข้าว
ອືມອີຫຍັງນີ້
ทอดตับ
ໂອ
โอ๊ยตัดที่ใส่มึง
້ ຫົວໃຈ
หัวใจใจ
เออ
ເອີ
กินเข้าไปที่ได้มีหัวใจคือหมู
ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດີ້ນາງເອກເອີ ເອັມ ວີ ເພງຂະໜາຍບໍ່ເມົາພຸ້ນເດີ້ນີ້ເດີ້ <laughs>
เจ้าอุ่นผู้บ่าว
ໂອ້ອະໄລຄືກິນເຂົ້າຜູ້ດຽວເນີ່ຍ
หาล่น
ໂອ້ ມືກອງບ້ານຂ້ອຍ
เดี๋ยว ภาษาอยู่ล่นนะ
ຝາກ ຕິດຕາມຊ່ອງມາເດີ້ຊ່ອງບໍ່ຈັກ
ต้องบ่จักกดเข้าไปคันบ่เห็นก็แม่นบ่จัก
ອືມແຕ່ວ່າຕອນນີ້ພວກເຮົາຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະແລ້ວຈັ່ງໄປເບິ່ງບັນຍາກາດການຊ້ອມເດີ້ອືມມື້ນີ້ມີພະນັກງານຍິນນ້ຳມາກິນ ໂອ້ ຍ
ว่าพี่เบี้ยวเป็นหัวหน้าห้านต่อไปพุ่นแหล้ว
ເອີ
เปิดห้านให้เพิ่นก่อน
ດຽວຈະບອກຫົວໜ້າເດີ້ວ່າໃຫ້ຈະເປັນຫຸ້ນສ່ວນເດີ້
อืม คุณส่วนยังคุณส่วนขายกระตุกนะ
ອືມ ນີ້ອາຫານການກິນຂອງພວກເຮົາກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະກະສະເຕັກເນາະໝູ
ไม่สิเลยเนี่ย เจ๊เจ๊
ตัวมันคุ้ม
ໂອ້ໜຸ່ມຮູບຫຼໍ່ໃຜເຄີຍເຫັນ ທີ່ເປັນຂ່າວໃນໃນຕອນນີ້ແຫຼະເນາະ ແບບມັກຕົວະລູກເຂົາປະມານນີ້ນະ
เขาคนนี้ เออฟังขึ้น กลางนะ
ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາໄດ້ນີ້ຖືແຕ່ເຂົ້າຕົວນີ້
อืมโอ้ค้างเบิดปี
ອົກຫັກເບິດປີເລີຍ
เสือดมือหนึงจะมันยังเถื่อ
ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍຕີຕົດໂອ້ຍ <laughs> ຕອນນີ້ກໍອ່າມືຄີບອດ ອັນດັບໜຶ່ງຂອງເຮົາກຳລັງມາ
เขาคนนี้เคยลังมาแล้ว
ເອີ ເພິ່ນ <laughs> ສ່ວນນີ້ເພິ່ນຢາກອາຍຈັກໜ່ອຍນະ ເພາະວ່າກະແສເພິ່ນກໍມາແຮງໄດ໋ຊ່ວງນີ້ໄດ໋
เบิ่งข้างหลังก็ยังคือแล้ว
<coughs> ຄົນດັງມັກຈະບໍ່ເປີດເຜີຍຕົວຕົນທີ່ ແທ້ຈິງ <laughs> ນີ້ຄືສະພາບອ່າບໍລິເວນຮ້ານຂອງເຮົາເນາະ ແບບກາງເວັນມັນກໍຊິປະມານນີ້ລະ ເພາະວ່າເຂົາກຳລັງມ້ຽນຮ້ານໃໝ່ເດ້ ແຕ່ວ່າກາງຄືນມັນກໍຊິຕ່າງຈາກນີ້ຈັກໜ່ອຍ ໂອ້ຊິໄປເສບໃສ່ດອກເປົ່າເນາະ
อืม ปลาม่วง
<laughs> ແຕ່ວ່າກາງຄືນມັນກໍຈະໜ້າເບິ່ງກວ່ານີ້ນະ <laughs> ຕອນນີ້ຊິມາພາເບິ່ງບັນຍາກາດເອີທີ່ພວກເຮົາຊ້ອມແຕ່ລະມື້ເນາະ ນີ້ຄືແສງແຕ່ວ່າຄືເຫຼື້ອມແຕ່ວ່າໂອ້ແກະເພງຫຍັງໜ່ອຍເນາະ
ເບິ່ງນົມເຂົານີ້ນະ
ໂອ້ເພງ ໂອ້ນົມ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  <laughs> ໂອ້ອັນນີ້ເປັນຫຍັງເນີ່ຍເບິ່ງໜັງໂປ້ໂອ້ເພງຫຍັງ
เอ้าฟังเพลงเนี่ยจอ
โอ้ ตอนนี้กำลังขยันขันแข็งเด้ตอนนี้เลย ทั้งมือคีย์บอร์ดแสบเฮา อืม <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละแบบชีวิตประจำวันของพวกเฮาก็บ่ได้มีหยังหลาย มีแต่กินกับนอนอะไรก็ลุกตื่นขึ้นมาอะไรก็พาซ้อมพากันซ้อมเพลง ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามือกลองบ้านข่อยจะไปไสเด้อเนาะมือกลองบ้านข่อยเนาะ สง โอ้ไปหาเมีย อ้ายคนหักลูกหักเมีย อืมผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี เนาะ ก็มาเล่นน้ำใดเด้อ นี่แหละบริเวณห้างของเรากลางเว้นมันก็ประมาณนี้ละ กลางคืนมันก็สิงามแหน่จักหน่อย
อ้าวยังติดอยู่ติดอยู่บ่แต่ เป็นตัวหนังสือเขียนใส่บ่มีแฟนเขียนใส่
โอ้ยจะฟังเพลงหรือจะล่มสาวกันเนี่ยนี่เฮ้อ ตาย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 คนรอกันเนี่ยเนาะ บ่รอคือข่อยแค่แน่บ่มีไผนี่ <laughs> เอาโซ่โซ่คีย์บอร์ดให้เบิ่งแหน่ อันนี้คือการโซ่คีย์บอร์ดนะฮะ ลินโซ่ลินโซ่มันไม่ย่อโซ่
ที่ได้จ้ะ
เอาครับ
บ่แม่น
กี่เลย
เลมิเนอร์
ฮะ
เลมิเนอร์
เอออันเดียวกัน
เพลงหยัง
สดมีเดอร์ <laughs> วันเดียวกัน
อ่าแล้วมันห้องมันเห็นที่อะไร
คือว่า
เสียงโอไม่ตาย
ก็ว่าตอนมันห้องแล้วก็ว่าที่
บอกเขาเขาเขาจะบอกว่าซอจับปีไปเลย ตาย
โอ้กำลังคุ้นเคี้ยวเด้ ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่า ก็มีแต่ให้เบิ่งชีวิตประจำวันของพวกเราซื่อๆเพราะว่าคันสิ ถ่ายตอนซ้อมเพลงก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันจะ ติดลิขสิทธิ์เนาะก็ อืมเอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะพ้อกันใหม่พ้อกันคลิปใหม่เด้อโอเคบาย